สถานีพลังบุญ ร่วมสนับสนุนพลังบุญโดย ไลน์ โอ เอ ใจฟ้าพลังบุญ สินค้าเพื่อชีวิตอุทิศเพื่อสังคม หมูแผ่นอบกรอบกินมัน กรอบอร่อยติดใจ ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระ กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก ไม่ได้โกหก ต้องยาสีฟันถั่วแระ ตู้กาแฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคอฟฟี่ กาแฟดี กาแฟไทยของคนไทย ดาราภาพยนตร์ สื่อดี สังคมดี เพื่อนแท้คนบันเทิง
พุทโธลาพังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาพังโสโลลาหุเกตุจะมหาลาพังสัพพยังวินาศสันติ อาราธนายะอุสาโหกโตปนะปสังสิโยญาณัญญากัมมานิอัมเหหิกริยันติทะลุเจยยุงนวาตานิเตสังอุปริกตา ขอพุทธคุณทั้งสามและเทพเทวดาทั้งหลายได้โปรดมาประทานพรในมณฑลพิธีนี้ด้วยเถิด
ลำไยร้องเพลงหน่อย
ลูกนกคุณลำไยนะคะจำได้ไหม ค่ะขอมอบเพลงนี้ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะแล้วก็เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะขอฝากไว้ด้วยนะคะ
พ่อด้วย
หลวงพ่อด้วยนะคะ ค่ะ จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย มีเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้น ปริ่ม ทั่วโลกก้าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้มเราควรกระยิมถึงความ ดีงาม โอ้ยป๋าคะขอบคุณนะคะลองพอนะคะป๋าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยขออนุญาตนะคะแม่ขา ขออนุญาตนะคะ หลวงพ่อบอกว่าทุกอย่าง ทำด้วยใจ ทำด้วยใจจริงๆเลยทุกอย่างแบบจิตและศรัทธาแล้วก็ใจ
ท่านก็เลยไม่มีทุกข์อะไรในชีวิตอีกแล้ว
ทำไมจำได้แม่น
ผมเป็นคนเก็บสิ่งดีๆทั้งหมดครับธรรมะที่ท่านสอนให้ตลอดเวลาเนี่ยถ้าใครเก็บได้เนี่ยจะได้ตลอดเวลาเลยครับ
สัพเพกาเมจโรเปคิลิสิขะตตเตจันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตะรุวนาคาเนเคหวัตุมหิเข สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธัง
ทีมงานของเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์หลวงพ่อนะครับว่า ท่านมีปณิธานอะไรในการ ดูแลวัด ท่าตอนแห่งนี้ หลวงพ่อท่านก็บอกว่ามีอยู่ห้าข้อ บริเวณ บริวาร บริหาร บริการ และบริกรรม เท่าที่เห็นมีอยู่สองบอแล้วนะครับ คือบริวารและบริการวันนี้เราจะคุยกับ เจ้าหน้าที่ที่รับหน้าที่บริการโดยเฉพาะเลย น้องพรครับอยู่ที่นี่ทุกท่านที่มาวัดท่าตอนจะต้องมาพบน้องพร
สวัสดีค่ะน้องพร
ค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
หลวงพ่อสั่งแล้วเนี่ยเรามีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับในการบริการ
เริ่มแรกก็ถ้าทุกคนที่เข้ามาบนวัดท่าตอนเนาะก็มีกาแฟน้ำสากเป็นตอนขั้นขั้นแรกค่ะ
ครับ
อืม กาแฟน้ำชา
ค่ะ ขั้นสองถ้าว่าได้นอนก็ต้องมีเรื่องกับข้าวตอนเย็นด้วยค่ะ
อืม
อืม
ดูแลอาหารด้วย
ใช่อาหารด้วยกับ
ใช่
ครับผลไม้รากไม้อะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเมื่อกี้นี้
ค่ะ เยอะแยะ
ได้ชิม
ฟักทอง
ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้มีโอกาสได้ชิม
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะครับที่ที่น้อง
ฟักทอง ญี่ปุ่นค่ะ
ฮะ
ค่ะ
มันทำไมถึงมันมันมันหวานมันหอมมันมัน ขนาดนั้นเพราะอะไร
เพราะว่าเราอบแบบใส่เนยค่ะ
ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยลองชิมดูนะครับมี
ค่ะ
ฟักทองลูกขนาดนี้นะครับเป็นฟักทองญี่ปุ่น
ค่ะ
ค่ะ
น้องพรก็เอาไป ควานหัวออกแล้วก็เอาเนยใส่เข้าไปแล้วก็เข้าอบ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหหอมและอร่อยกลมกล่อมมากเหลือเกินครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับน้องพรครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณน้องพรนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เราได้มาสายสองสามมื้อแล้วสองสามอิ่มแล้ว
ค่ะ
สถานีพลังบุญ